ไม่ใช่ผื่นแพ้ไม่ใช่ผื่นคัน แต่นี่คือสะเก็ดเงินค่ะสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นโรคผิวหนังอักเสบนะคะที่มีผลกระทบต่อจิตใจคนที่เป็นมากโรคนี้นะคะ สามารถทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นซึมเศร้าได้เลย จริงๆแล้วโรคนี้ไม่ใช่โรคที่น่ารังเกียจนะคะ มันไม่ใช่โรคติดต่อ แล้วมันก็ไม่สามารถแพร่กระจายไปหาคนอื่นได้ ส่วนใหญ่ก็จะมีอาการคันค่ะ แล้วก็เจ็บๆแสบๆแต่อย่าเอาอะไรมาขูดแบบนี้นะคะ เพราะอาจจะทำให้อาการมันรุนแรงขึ้นแล้วก็ลุกลามได้ เริ่มแรกเลยสะเก็ดเงินเนี่ยเวลาเราเป็นก็จะไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนี้นะคะ และถึงแม้นะคะว่ามันจะเป็นโรคที่รักษาไม่หาย แต่เราก็สามารถสังเกตแล้วก็ควบคุมอาการตั้งแต่เนิ่นๆได้ ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราหรือว่าคนรอบตัวที่กำลังเป็นสะเก็ดเงิน ลองสังเกตดูว่าผิวหนังที่ลำตัวค่ะ มีผื่นแดงนูนและขอบชัดแบบนี้ไหม ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ตรงกลางมันจะมีขุยขาวๆสีเงิน ตามชื่อเรียกของมันเลยคือสะเก็ดเงิน และบริเวณที่เราเจอบ่อยๆ นอกจากลำตัวแล้วนะคะ ก็จะเป็นโคนผม บริเวณนั้นก็จะมีผมร่วงผื่นแดงแล้วก็เป็นขุย หมอเขาก็จะให้ยารักษานะคะ ไม่ว่าจะเป็นยากินหรือว่ายาทาที่เป็นสเตียรอยด์หรือว่าอนุพันธ์วิตามินดี หรือว่าให้เป็นพวกน้ำมันดิน แต่ถ้ามีอาการรุนแรงนะคะ ก็อาจจะใช้การฉายแสงอาทิตย์เทียม ยู วี เอ ยู วี บี หรือถ้ากินก็แล้วทาก็แล้วหรือทำทุกอย่างแล้วไม่หายนะคะ เขาก็อาจจะใช้วิธีการรักษาแบบใช้ยาฉีดกลุ่ม biologic สิ่งที่เราทำได้นะคะ นอกจากไม่ขูดไม่แกะไม่เกาแล้ว อย่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนเครียดแล้วก็นอนน้อย พยายามหลีกเลี่ยงการดื่มหรือว่าการสูบแล้วก็รีบไปหาหมอเพื่อควบคุมอาการ